สวัสดีค่ะพบกับนกแก้ว ชาแนล นะคะ ทุกคนวันนี้นกแก้วจะพามาดูแก้วมังกรค่ะ ทุกคนสวยงามมากเลยค่ะนี่ดูดิ นี่ สวยสวย สวยมากเต่งมากดูดิ
ใหญ่เกิน
แล้วลูกใหญ่น่ากินน่ากินมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ สวยงามมากๆเลยค่ะ ป๊าดนี่แก้วภูเรือโดยตรงเลยนะคะ ทุกคนนี่สวยจริงนะคะนี่เขามาเป็นตะเข่งตะเข่งเลยค่ะ นี่ นี่ส่งตรงจากภูเรือเลยนะคะ นี่ช่วงนี้นะคะภูเรือกำลังเยอะนะคะ แก้วมังกร
เอาค่ะ
นี่
ค่ะเพิ่งมาเมื่อคืนค่ะอันเนี้ย
นี่
ถ้าหมดวันเนี้ยพรุ่งนี้หนูจะสั่งมาสั่งรถแล้วขึ้นมาถ้าไม่ถึงวันอาทิตย์ก็วันจันทร์ค่ะ
นี่ นี่ดูดิค่ะนี่ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ นี่
เอาไซส์สิบห้าเอาสี่แหละเอาสี่หลัก
นี่ ดูดิค่ะนี่ อุ้ยสวยสวย นี่นี่ ดูสิคะนี่ สวยไหมคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ นี่ สวยจริงแก้วมังกร <laughs> โอ้ยดูดูความสวยของเขานะคะ ทุกคนสวยสวย อะไรมันจะ
ที่ร้านตาสอน
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านตาสอน
ร้านตาสอน มีเบอร์โทรไหมคะ
นี่ครับนี่ครับ
เองเบอร์อะไรนะ
ป้ายผมอยู่นี่เลย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม เก้าหกสามหนึ่งสี่ สองหกสองนะคะ ทุกคนมาได้เลยนะคะ แก้วภูเรือนะคะ ทุกคนสวยงามมาเลยนี่นี่นี่อุ้ยอะไรจะสวยขนาดนี้
เจ๊สิบสองค่ะ
สวยจริงค่ะทุกคน วันนี้พามาดูแก้วภูเรือ นี่ แล้วลูกเขาใหญ่มากหวานมากเลยนะคะนี่ เนื้อข้างในสีขาวนะคะ ตัวนี้
แต่แก้วพี่เอาเอาไป
นี่
เดี๋ยวรอบหน้าใหญ่กว่านี้มี
นี่ สวยจริง โหดูดิ นี่ อันนี้มันติดหนังสือพิมพ์ โอ้สวยจริง นี่
ช่วยทุกวันเพราะหนูไม่เก็บไม่เคยเก็บไว้ให้เลย
เนี่ยสวย สวยจริงค่ะทุกคนสวยสวย นี่ มาเป็นเข่งเลยอ่ะ วนอยู่ตรงนี้แหละค่ะนี่ นี่ สวยเกิน นี่ ข้างในนะคะทุกคนนี่ ข้างในก็จะสวยประมาณนี้ นี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ เบอร์โทรมีอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ